สวัสดีครับเพื่อนๆ เอาละครับ มากราบไหว้ ขอพรพ่อปู่แม่ย่าอีกนะครับ นี่นะครับ ซึ่งงวดก่อนนั้น ที่พ่อปู่แม่ย่าเคยให้ไว้นะครับ ก็ถูกทั้ง หกเก้า หรือ เก้าหก แล้วก็ เจ็ดเก้า นะครับ นี่นะครับ วันนี้ เราก็จะมา ขอพรขอ เลขเด็ดกับ พ่อปู่แม่ย่าอีกนะครับ และดูนะครับบรรยากาศรอบข้างนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันอากาศ วันที่อากาศดีมากๆครับ นี่นะครับ ก็ กราบไหว้ขอพรกันก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะ ขอเลขเด็ดทีหลังนะครับ นี่ครับ กราบไหว้ขอพรกับ พ่อปู่แม่ย่านะครับ
กรุณา คุณงามความดีเกี่ยวกับเรื่อง
ซึ่งศาลพ่อปู่แม่ย่านี้ ตั้งอยู่ที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เกี่ยวกับยินดีร้อยยอด หน้าบางปีกลาง ทำได้
หลังจากเรากราบไหว้เสร็จแล้วก็ ปิดทองนะครับ ถวายพวงมาลัยนะครับ นี่ครับ มีกุมารน้อยด้วยนะครับ
ในการที่ จะเป็นวัตถุมงคลนะ
ชอบบรรยากาศวันนี้บ้างครับ บรรยากาศดีมากๆครับวันนี้ครับ
ที่มีอยู่ มาร่วมกัน
นี่ครับ ซึ่งเราก็
มาร่วม
จะมาขอเลขเด็ดกันครับ
ได้เลยจะ มาก็เรา
นี่นะครับ เลขแรกที่ได้มา คือเลขห้านะครับ และเลขที่สอง เลขที่สามก็จะ นี่ครับ หนึ่งกับสามนะครับ นี่นะครับ ห้าหนึ่งสาม นะครับ หรือเป็น ห้าเจ็ดสาม ก็ได้นะครับเพื่อนๆ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ